สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้คริปโตนะครับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตการถอนนะครับสำหรับเว็บตัวนี้เลยนะครับผมนะ พี เอช วี พี แอล เอ เอ็น นะครับผมนะที่แบบว่าเป็น โรงงานผลิตไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับวันนี้จะมาอัปเดตการถอนให้ดูเลยนะครับว่าเฮ้ยจะมาถอนแปดร้อยนะครับผมนะก็ จะทำการถอนเลยนะครับผมนะส่วนของตรงนี้ก็ผมได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับกด withdraw เลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเลือกเป็นที่อยู่ก่อนนะครับผมนะตรงนี้ก็ใส่ไปเลยหนึ่งแปดสองนะครับ ก็ค่าธรรมเนียมก็ได้อยู่ที่ประมาณสิบสองบาทนะครับก็จะได้อยู่ที่แปดร้อยเหมือนกันโอเคครับกด submit ได้เลยนะครับโอเคครับทำการถอนไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็รอดูยอดเงินเข้านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของตรงนี้ก็โอเคครับผมนะถ้ายอดเงินเข้าแล้วหรืออะไรยังไงนะครับก็จะแจ้งให้ทราบนะครับก็จะขึ้นสลิปให้ดูนะครับแปดร้อยหรือเจ็ดร้อยแหละครับค่าธรรมเนียมนะครับโอเคครับท่านผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม โอเคครับท่านผู้ชมในส่วนของตรงนี้นะครับก็ยอดก็เข้าเลยนะครับ เจ็ดร้อย เก้าสิบเก้าจุดแปดสอง นะครับผมนะ ของเข้าในแอปธนาคารผมไปที่เรียบร้อยนะครับผมได้ส่งมาตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับถอนได้จริงอยู่นะครับแต่ก็บอกก่อนนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงครับก็ใครคิดที่จะลงทุนควรศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับโอเคครับก็นั่นแหละนะครับวันนี้มาอัปเดตการถอนให้แล้วนะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดคลิปใหม่คลิปมีประโยชน์จากช่องเต้คริปโตนะครับก็โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผม